นี่ครับสวัสดีครับทุกท่าน อันนี้อยู่ในรถ Isuzu Adventure ไทยรุ่ง เครื่อง 2008 เทอร์โบดีเซลนะครับผม ขายเพียง 79,000 บาท ขายถูกนะไม่ต้องตกใจนะ รับประกันว่าเครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะช่วงล่างดี แอร์เย็น เป็นปั๊มสายด้วยนะ แล้วก็คันนี้คือบอกกล้าบอกว่าถูกเพราะว่ามันคือ ขับ 4 ล้อนะผมขับเคลื่อน 4 ล้อจากโรงงาน นะครับผม แล้วถามว่าทำไมผมขายถูก ตำหนิคือสีมันไม่ค่อยสวย นะครับผม แต่เอาจริงๆ จอดเนี่ยดูดิมันหล่อนะ เนี่ยดูกันเองได้ในคลิปเลยครับผม แหลกหลังคาให้ไปด้วยหมดเลย 79,000 ขายราคานี้เลยนะท่าน ก็เนี่ยดูสภาพโดยรวมเอา จริงๆผมก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ว่า ตอนนี้คือที่จอดมันเยอะไปหมด รถมันเต็มไปหมดแล้ว เนี่ยผมยางอะไหล่ไม่มีให้นะครับคันนี้ก็ไปหาใส่กันเพิ่มเอา นะครับ <coughs> แต่ว่าแค่ล้อเนี่ยที่ใส่มาให้นี่ก็คุ้มแล้วนะเนี่ยล้อออฟโรดเนี่ย ล้อกับยางนี่โอ้โหเป็นหมื่นแล้ว เนี่ยผมสภาพ โดยรวมเนี่ยคือดูเนี่ยหล่อเลย แต่สีมันไม่สวย เนี่ยเห็นป่ะดูดิสีเนี่ย เห็นป่ะมันซีดมันด่างมีผุด้วยบางจุด แต่ว่าแชสซีไม่ผุนะโอนได้ปกติ เนี่ยเห็นว่าสีลอกอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ ผมอีซูรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้ทุกคันเนี่ยเนี่ยดูดิ เนี่ยประตูเนี่ยเห็นป่ะมีผุเห็นป่ะก็ต้องไปทำกันหน่อย แต่ว่าคานเนี่ยสวยนะเนี่ย เนี่ยครับท่าน สวยเลยกิฟเลย มีผุแค่บางจุดบันไดนี่ยังดีอยู่เลย คันนี้บันไดแน่นมากเนี่ยผมเนี่ย หนัก100 กว่าขึ้นมาเหยียบนะผมขึ้นมาเหยียบบันไดนะไม่งั้น ปีนขึ้นมาไม่ได้นะครับเนี่ยนี่ก็เนี่ย หลังคานี่คือสีสภาพตามนี้ก็จริงแต่ว่าไม่มีรั่วนะ เนี่ยมีผุบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มีรั่ว <coughs> ฝนตกน้ำไม่เข้า แล้วก็แหลกหลังคาก็มีให้ครบ นะครับผมรถก็ แนวออฟโรดขับสี่อ่ะมันก็จะสูงๆแล้วก็สั้นๆก็ ค่อนข้างเท่นะผมว่าเท่เท่เลยแหละ ถ่ายรูปสักรูปมันเท่ว่ะ โอเค ก็เนี่ยครับท่านเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกัน ก็ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้สีไม่สวยแต่ก็ไม่มีชนหนัก นะครับผมปัญหาความร้อนไม่มีเดิมๆนะครับคันนี้ มีสติ๊กเกอร์ อะไรนี่อยู่ครบ เดี๋ยวมาดูภายในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสตาร์ทเครื่องให้ดู ภายในเบาะข้างหน้าเขาไปหุ้มหนังมานะครับผมก็ไม่มีขาดนะ สภาพเบาะดูดีสวยนะครับผมระบบเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกไฟฟ้า2บานหน้าใช้ได้2บานหลังใช้ไม่ได้ นะครับผมก็ รีวิวกันตามความจริง เนี่ยผมเบาะหลังก็สภาพดี แผงประตูเนี่ยสวยทุกอัน แอร์หลังก็เย็น แอร์หลังมีปุ่มเปิดปิดด้วยนะครับผมสำหรับแอร์หลังนี่เบาะสวยไม่ขาดเลย ดูดิ เบาะหลังก็ยิ่งไม่ขาดสวยเข้าไปใหญ่ ดูดิ แทบไม่มีคนนั่ง แอร์หลังเย็นนะครับทุกท่าน แล้วคันนี้ช่องแอร์แบบว่าครบด้วยไม่แตกด้วย Amazing มากอะว่าแอร์ตัวนี้มันเก่าขนาดนี้แต่มันไม่แตกแต่ผมต้องเบามือมากดูดิ เบาจนมือแทบมือสั่น <laughs> จับแรงแม่งหักครับผมอายุมันเยอะแล้ว เอามา เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูกันครับ นี่ครับรอๆดูดิ ไฟท้ายน่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะใสกริบเลยเนี่ย กระจกมีไอ้กระจกจิ๋วให้ดูด้วยนะผมเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู นี่ครับบิด on สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ กระจกเดี๋ยวเปิดให้ดูครับใช้งานได้ เรียบร้อยครับผม นี่ใช้งานได้นะครับผม ฝั่งคนขับเป็นออโต้ด้วยเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่ครับผมสภาพห้องเครื่อง เนียนๆนิ่งๆแล้วแม่งขับโคตรแรงเลยคันนี้ขับดีมาก เหยียบอย่างพุ่งเดี๋ยวผมดึงอันนี้ให้ดู เนี่ยที่จริงอ่ะถ้าขับเครื่องร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีควันออกซึ่ง มันเป็นเรื่องปกตินะทุกท่านถ้าคันไหนไม่มีควันออกอ่ะมันไปต่อการ ไอ้ที่วัดน้ำมันเครื่องมาหรือเปล่า <laughs> รู้ตัวอีกที ระเบิดนะผมพังโอเค ประมาณนี้ทุกท่าน คือดึงขึ้นมาเนี่ย มันแทบจะวัดอะไรไม่ได้เอาจริงๆแล้วได้แบบว่านิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าดึงแล้วน้ำมันพุ่งกระเด็นเข้าหน้านั้นก็ค่อยแบบน่าสงสัยนิดนึงแต่ เนี่ยอย่างที่ผมบอกฉันว่าคันนี้มัน พร้อมใช้ที่ขายถูกเพราะว่าสีไม่สวยแค่นั้นเอง นะผมก็ขายราคานี้ทุกท่านเพราะว่า เสียดายรถเหมือนกันใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ นะครับผมเดี๋ยวผมปิดไอ้ฝากระโปรงจะได้ดูภาพรวมนะครับ ปิดฝากระโปรงก็ยังแน่นๆอยู่ดูดิ เนี่ยฝากระโปรงสีด้านไม่สวยเห็นปะ เห็นปะแต่ว่าถ้าเรามองภาพรวม คือจอดนี่คือแบบว่าเนี่ยถ้าเทียบกับไอ้10 ล้อคันนี้ <laughs> อันนี้สวยกว่า <laughs> เห็นป่ะท่าน มันอยู่ที่ว่าเราจะเทียบกับอะไรนะผม โอเคใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ